ตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักนะครับผมตกหนักเรื่อยๆนะครับไม่ยอมหยุดนะครับผม ดูน้ำเราตรงนี้มันขังตรงนี้ครับขังเยอะมากเลย เมื่อไหร่มันจะหยุด ช่วยได้เยอะนะครับน้ำฝนเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับ Doi Matters นะครับผมวันนี้เราก็ มาเดินป่านะครับ เนี่ยเราเจอต้นอย่างนี้ครับก็เรียกว่าต้นอะไรไม่รู้แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าเพาะนะครับ มันมีลูกด้วยนะฮะ เนี่ย มีลูกด้วยเนี่ย ถ้ามันสุกแล้วเรากินได้นะฮะลูกตัวเนี้ย เนี่ยมันจะออกหวานๆนะฮะ เจอพืชชนิดหนึ่งนะฮะ แต่มันเหมือนต้นบุกมากเลยนะครับน่าจะเป็นบุกป่าหรือเปล่านะฮะเนี่ย นี่นะฮะ มันมีลูกข้างบนด้วยนะเนี่ย อ่าเนี่ยต้นมันเหมือนต้นบุกมากเลย โอเค แล้วเราก็เดินต่อนะครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับ นกอะไรอะ นกกาว่าวเนาะ น่าจะเป็นกาว่าวหรือเปล่ามันร้องอย่างนั้นนะฮะ ครับตอนนี้เราก็เดินมาเจอ ที่ปลูกเปลแล้วนะผมคือต้นไม้ตรงนี้นะ เห็นไหมฮะเนี่ยสองต้นนี้ ก็ การเดินป่าครั้งนี้เราไม่ได้กางเต็นท์นะฮะ เราจะผูกเปลนอนนะฮะ ก็เหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับผม มันเป็นหน้าฝนนะฮะกางเต็นท์อาจจะลำบากหน่อยนะครับผมผูกเปลง่ายกว่านะ อ่าเดี๋ยวให้ดูต้นไม้ตรงนี้นะ เนี่ยต้นนี้นะฮะต้นนี้ต้น แล้วก็ ต้นนี้ต้นหนึ่งนะฮะ มันก็ไม่ใหญ่มากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ขอผูกเปก่อนนะครับผม ขอผูกเปสักครู่ ครับตอนนี้เปของเราก็ผูกเสร็จแล้วนะฮะ อ่านี่นะครับแน่นดีนะฮะ ครับ นี่ครับเปเราตอนนี้เรากางเสร็จแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่ อ่า ข้างบนนะฮะเราจะเอา ผ้าใบนะฮะมามาบังแดดบังลมบังฝนนะครับผม ก็ตรงนี้เป็นป่าดิบชื้นนะครับผมอากาศ ถ่ายเทดีนะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะฮะ พอดีพอดีพอดีมากนะฮะอากาศตอนนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนมันจะตกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรากางผ้าใบก่อนนะฮะ อ่าผ้าใบเราจะใหญ่นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ บน โอเคเดี๋ยวเรา จะหาฟืนนะฮะ เดี๋ยวมาย่างเนื้อหน่อยนะฮะมาหาฟืนเพราะว่า เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ เดี๋ยวขอหาฟืนก่อนก่อนที่ฝนมันจะตกนะถ้าฝนตกแล้วเราหาฟืนแล้วมันก่อไฟยากนะครับผม นี่ครับ วางหม้อตรงนี้นะฮะถ้าเราจะต้มน้ำนะฮะ เก็บยากนิดนึง เพราะไม้มันใหญ่ อ่า อืม อันนี้ ตอนนี้ฝนมัน ตกปล่อยๆนะครับผมเริ่มหนักขึ้นแล้วนะฮะเมื่อกี้มีลมมานะครับผม ก็เริ่มเปียกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเนี่ย เต็นท์เราตรงนี้นะฮะมันจะกางฝนได้ดีแค่ไหนเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบเนาะเนี่ย ถ้าไม่ดีเราจะต้องดึงมานิดนึงนะฮะดึงเอาเชือกตรงนี้มันดึงมันนะ นี่มันตกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะเริ่มตกเยอะขึ้นแล้ว นะเห็นไหม ชุ่มไปหมดละ อืมได้ยินเสียงฝน อ๋อตกหนักเลยครับตอนเนี้ย ฝนตกหนักมากนะครับตอนเนี้ย อืม ว้าว ตกเยอะมาก อืมเดี๋ยวว่าจะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะ ต้องคอยเอาน้ำออกนะฮะเนี่ย หวังว่า เต็นท์เรา น้ำไม่ซึมนะครับเพราะว่า เนี่ยถ้าซึมก็น่าจะซึมตรงนี้นะฮะเห็นไหม หยดน้ำมันมาตรงนี้นะ โอเค บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับฝนตกเงี้ย น่าจะหลับสบายดีนะครับผม ดู อืมชุ่มฉ่ำมากนะครับฝนตอนเนี้ย อ่าเห็นไหมฮะ ก็ตอนนี้เหมือนฝนมันใกล้จะหยุดแล้วนะฮะแต่ว่า มันก็มาเรื่อยๆนะครับ ยังหยุดไม่ดีนะครับผม มาลักลอกลักลอกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผิงไฟไปก่อนนะครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นละฝนมันตกนะฮะ ก็ตอนนี้ฝนมัน <laughs> ไม่ยอมหยุดนะครับผม ตกหนักกว่าเดิมนะครับผม โอ้โห คืนนี้น่าจะหนักนะฮะดูละ ฝน โอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้ำจากน้ำฝนเนี่ยตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันหยดลงมาตรงนี้นะ เผื่อใช้ฉุกเฉินนะฮะ อ่านี่เมื่อกี้ได้ตัดไว้นิดหนึ่งนั้นฮะ อ่า เห็นไหม อ่าเอาจากตรงนี้เลยนะฮะ ฟองน้ำฝน อ่า นี่นะฮะ ช่วยได้เยอะนะครับน้ำฝนเนี่ย อืม ก็น้ำฝนนี้เราจะใช้ล้างมือล้างอะไรพวกนี้นะครับใช้ในยามฉุกเฉินนะครับผมก็ ลองไว้ก็ดีนะครับผม แต่ว่า อ่า อ่าแล้วก็มันเหม็นตรงนี้ก็มีนะครับเห็นไหมเดี๋ยว รอฝนหยุดค่อยตัดเอาอีกทีนะครับผม โอเค โอ้ตรงนี้ก็เยอะนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักนะครับผมตกหนักเรื่อยๆนะครับไม่ยอมหยุดนะครับผม ดูน้ำแล้วตรงนี้มันขังตรงนี้ครับขังเยอะมากเลย เมื่อไหร่มันจะหยุด ฝนตกหนักมากครับตอนเนี้ย ดูถ้าลงเนี้ยถ้าลงมันลงกันนะ ตอนนี้มัน ใกล้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะก่อไฟทีนะครับผม เดี๋ยวตัดฟืนก่อนนะฮะ ดีนะเพราะว่าเมื่อกี้ อ่าไม้ตรงนี้นะครับ มัน มันเป็นไม้แห้งตรงนี้ ที่มันเป็นที่ร่มนะฮะมันยังไม่เปียกเพราะฉะนั้นเราโชคดีมากนะครับที่เรามีไม้ตรงนี้อยู่ เพราะว่าไม้ที่เราผ่าเมื่อกี้มัน มันไม่พอครับ ครับตอนนี้เราก็ อ่าย่างย่างเนื้อรอบ อ่า เย็นๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่า อ่า เมื่อกี้เรากินไปอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอันหนึ่งนะฮะที่เราย่างนะฮะตอนนี้ อ่าเพิ่งย่างนะฮะยังไม่สุกเลย อ่า ก็อากาศไม่ไม่หนาวนะฮะ อุ่นๆนะฮะ ฝนมันตกเมื่อกี้แล้วมันหยุดแล้วนะฮะแล้วก็ทำให้ อากาศเย็นเย็นขึ้นนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่ว่าไม่หนาวฮะ ก็ในป่านี่มันเงียบๆดีนะครับเสียงจิ้งหรีดเสียง นกร้องนะฮะ ก็สงบดีครับ เนื้อเรานะครับยังไม่สุกนะตอนนี้ แต่ใกล้สุกแล้ว ก็ตอนนี้เนื้อเราสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะฮะ อืมอร่อยมาก เดี๋ยวกินเนื้อเสร็จแล้วก็จะหลับแล้ว เพราะว่า มันดึกแล้วนะครับ โอเคกินเนื้อกันนะครับ ตก ก็อิ่มแล้วตอนนี้ ก็ได้เวลาที่เราจะหลับแล้วนะครับ คืนนี้ก็นอนกันในป่าเหมือนเดิมนะฮะ ก็ <coughs> อากาศ ก็เย็นสบายดีนะครับในป่าตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็ได้เวลาหลับแล้วนะครับก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ฝันดีนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็ตื่นมา ตีห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ต้อง เดี๋ยวเดินทาง เดินทางกลับแล้วนะครับ แต่ว่าตีห้ามันยัง มืดๆอยู่นะฮะ อาจจะรอให้มันสว่างอีกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็ตอนนี้ตีห้ากี่นาที เดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บนึง ตีห้าเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ อืมก็เมื่อคืนอากาศก็ อืมไม่หนาวนะฮะอุ่นๆพอดีนะครับ เย็นตอนเช้านี้ก็อุ่นๆเนาะ เออ อุ่นๆเย็นๆนะฮะ นิดหน่อยนะครับไม่ได้หนาวมาก ครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บเปลนะครับ เดี๋ยวสักหกโมงนะฮะเราก็จะเดินทางออกจากตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เช้ามากแล้วนะแต่ว่ามันยังมืดเนาะเช้าแต่ว่ามืดเวลาดูนาฬิกามันเช้าแล้วนะฮะ ยังมืดๆเดี๋ยวเราขอเก็บ ผ้าใบแล้วก็เปลก่อนนะครับ ตอนนี้เราเก็บผ้าใบเสร็จแล้วนะฮะก็เหลือแต่เปนะฮะเนี่ย เรา จะเก็บเปนะฮะเก็บเปเสร็จแล้วเราก็ ก็เดินทางจากตรงนี้แล้วนะครับ กลับแล้วนะครับผม ถ้าเก็บเปเสร็จนะฮะเดี๋ยวขอเก็บเปก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้เราก็เก็บเปแล้วครับแล้วก็ผ้าใบเรานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต่อไป เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์ช่อง Doi Matters นะครับผมก็วันนี้ ก็เจอกันแค่นี้นะครับกับ Doi Matters ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ลูกนี้กินได้นะครับออกเปรี้ยวๆนะครับ ไม่เปรี้ยวหวานๆนะครับผม อร่อยดีครับ